ใน ตัวน้องตัวน้องของปลอมเด้อพี่ของเกตัวพี่ไปนั่งซื้อบ่แพงบ่แจงแจงของถือเขาขายเขาขายบ่เคยเอาของแพงต่างแดนมาใส่เงินหาได้เก็บไปเขาหอเขาหอบ่ทันหูตันบ่ตันบ่ไปยิงใส่บ่แพงบ่แม่นแก่งเข้าไปทั้งยิ่งแม่นอีหลีจริงผู้ยิ่งเขาใส่เสือตั้งแต่ไปคือนางนี่ตัวเสือตั้งแต่ไปคือนางนี่ตัวพ่อทุนหัวอีน้องขอลองพี่ชายขอแต่อาจจะลงโทษทั้งยิ่งทั้งยิ่งใส่เป็นคนเปลืองกลัวยิงพันเท่าใส่กินเหล้ากินไว้ขวดละหมื่นขวดละหมื่นขวดละหมื่นละฟังแล้วสะอื่นพ่อหมอยละมิงลง หูบอ ฟังแต่ละข้าเราก็กระจักมอยละมิงลงก็เป็นลมแล้วได้เดียวนี่ ผู้ชายมันเปลืองกลัวไม่ยิ่ง เจ้าสิมาว่าผู้ยิ่งเปลืองกลัวเจ้าจังไดไอ้สังวานเว้าไม่เด้อคันเว้าผิดก็เว้าไม่ได้เด้อไอ้สังวานเด้อ